สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel คลิปนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของนักเตะสายเลือดไทยที่ไปค้าแข่งยังต่างแดน ว่าในสัปดาห์นี้นั้นพวกเขาทำผลงานไปอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่นกันก่อน เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีศึกเจลีกวันนัดที่ สิบห้า ของฤดูกาล โดยเริ่มที่เกมระหว่างทางด้านของเรซัปโปโร ทีมของเจ้าเช็คสุโชคสารชาติ บุกไปเยือนคาชิวะเรโซ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยในเกมนี้นั้นเจ้าเช็คสุภโชคนั้นมีชื่อออกสตาร์ทเป็นเสร็จเปลี่ยนตัวจริงของทีมอีกเกมหนึ่ง ในเกมนี้นั้นเป็นทางด้านของทีมซัปโปโรที่เริ่มมาแล้วดูดีกว่า แต่กลายเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนั้นมาทำประตูขึ้นนำไปก่อน จากทางด้านของซาจิโร่โทชิมะโขกจอจอเข้าประตูไปให้กับทีมนั้นนำก่อนในนาทีที่ ยี่สิบ โดยหลังจากโดนขึ้นนำไปแล้วนั้นซัปโปโรก็พยายามเดินหน้าบุกอย่างหนัก และตามตีเสมอได้จะจังหวะขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายของเรตาอาโอกิ เปิดบอลมาหน้าประตู บอลไปตกบริเวณต้นขาของดิเอโก้กองหลังคาชิวะเรโซ ก่อนกระเด้งมาเข้าทางโยชิอากิโคมาอิ วิ่งมายิงจ่อๆเข้าประตูไปให้ทีมตามตีเสมอได้สำเร็จนาทีที่ สี่สิบเจ็ด แต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นคาชิวะเรโซก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง จากดิเอโก้แบ็กซ้ายที่เติมขึ้นมาโขกย้อนเข้าเสาแรกในนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ก็จะจบเกมไปที่สกอร์นี้เป็นคาชิวะเรโซนั้น เปิดบ้านเอาชนะคอยซัปโปโรไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยในเกมนี้นั้นสุโยชน์สารชาติได้ลงเล่นไปทั้งหมด แปดสิบเก้า นาที แต่น่าเสียดายที่ผลงานยังไม่ค่อยดีมากนัก แต่จังหวะจ่ายบอลสำเร็จ ยี่สิบสาม จาก ยี่สิบเก้า ครั้ง เป็น key pass สิบสอง ครั้ง ครอสบอลสำเร็จเพียง สอง ครั้งจาก เก้า ครั้ง และโอกาสยิงตรงกรอบอีก หนึ่ง ครั้ง พร้อมกับได้คะแนนในเกมนี้ไป หกจุดเก้า คะแนน โดยหลังจากจบเกมนี้นั้นคริสซัปโปโรพลาดโอกาสเก็บ สาม คะแนนเพิ่ม ทำให้ทีมนั้นยังมีแค่ สิบเอ็ด คะแนนเท่านั้น และรั้งอยู่อันดับรองบ๊วยของตารางคะแนนตามโซนปลอดภัยอยู่เพียงแค่ สาม คะแนนด้วยกัน จากนั้นมาต่อกันที่เกมกลางสัปดาห์ในเกมในศึกเจลีกคัพของญี่ปุ่น หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเจลีก วาย บี ซี ลูแวงคัพโดยเป็นเกมที่เรซัปโปโรนั้นต้องบุกไปเยือน เอ ซี นากาโนะปาเซโร ทีมอันดับที่ เก้า ของศึกเจลีก สาม เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ในเกมนี้นั้นเจ้าเช็คสุโชคสารชาตินั้นไม่มีชื่อทั้งในเสร็จผู้เล่นตัวจริงและมานะสำรองในเกมนี้ และซัปโปโรนั้นยังตัดสินใจส่งผู้เล่นสำรอง และผู้เล่นดาวรุ่งลงสนามซะเป็นส่วนใหญ่โดยในเกมนี้นั้นเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนากาโนะที่ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากฮินาตะโคนิชิในนาทีที่ สิบแปด ก็จะจบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้ กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลัง เป็นทางด้านของซัปโปโรพยายามทวงประตูคืนอย่างหนัก และก็ยังไม่สามารถทำประตูเพิ่มกันได้ จนเกมทำท่าเนี่ยจะเป็นชัยชนะของเจ้าบ้าน แต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นทีมเยือนซัปโปโรนั้นก็ไม่ได้ประตูเสมอ จากทางด้านของเรเยซุมิในทีที่ เก้าสิบ บวกหก ทำให้จบเกม เก้าสิบ นาทีนั้นเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต้องมาเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที ในช่วง สามสิบ นาทีนั้น ทั้งสองทีมนั้นไม่สามารถทำอะไรเพิ่มกันได้ จบเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก็เสมอกันไปที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต้องมายิงจุดโทษเพื่อหาคนชนะ โดยสุดท้ายนั้นเป็นเครซัปโปโรนั้นบุกมาเอาชนะ เอซี นากาโนะปาเซโร จากการโดนจุดโทษแม่นกว่าไปที่สกอร์ สี่ประตูต่อหก เข้าไปสู่ในรอบเพย์ออฟในศึกบอลลูวานคัพต่อไป โดยหลังจากนัดนี้นั้นเครซัปโปโรนั้นจะเล่นเกมนัดถัดไปต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาชิมะแอตเลอร์ ทีมอันดับที่ สาม ของตารางในเกมเจลีกสัปดาห์ที่ สิบหก ของฤดูกาลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาต่อกันที่อีกฟากหนึ่งทางด้านของเจ้าบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญาที่อยู่กับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ก็มีเกมเจลีกนัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลเช่นกัน ในเกมที่อุระวะเรดไดมอนด์นั้นบุกไปเยือนจูบิโลอิวาตะเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเจ้าบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญานั้นในเกมนัดนี้เจ้าตัวยังคงมีชื่อเป็นตัวสำรองของทีมอย่างต่อเนื่อง ในเกมนี้เป็นเทเยอร์อุระวะมาได้ประตูขึ้นนำก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งจังหวะเตะมุมที่โชยะนากาจิมะเปิดเตะมุมมาเข้าทางมารุสฮอยบาเทนจิ้มบอลเข้าประตูไปในทีที่ หกสิบแปด แต่หลังจากโดนขึ้นนำไม่นานเจ้าบ้านจูบิโลมาได้ประตูเสมอคืนแบบทันควันจากตัวสำรองที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาอย่างทางด้านของโซตะคาเนโกะที่ยืนอยู่หน้าประตูตั้งเท้าเปลี่ยนทางบอลเข้าประตูไปในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบเอ็ด เจ้าบุ๊กจะได้โอกาสลงมาเป็นตัวสำรองและเกือบทำแอสซิสต์ประตูชัยได้จากจังหวะที่เลี้ยงจี้บุกขึ้นมาทางฝั่งซ้ายก่อนหักบอลเข้าขวาและเปิดไปที่เสาไกลให้กับไคโตะยาสึวิ่งมาช้าแต่น่าเสียดายนั้นทางด้านของยาสึอิ วิ่งเข้ามาช้าไปหน่อยเพียงก้าวเดียวทำให้บอลหลุดออกหลังไป หลังจากนั้นทั้งสองฝั่งนั้นไม่สามารถทำอะไรเพิ่มกันได้ จบเกมเป็นอุระวะเรดไดมอนด์นั้นบุกมาเสมอกับจูโรอิวาตะไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนเจ้าบุ๊คในเกมนี้นั้นได้ลงเล่นไปทั้งหมด เก้า นาทีไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บ ห้า นาที เกมนี้เจ้าบุ๊คมีจังหวะได้บอลถึง สิบเก้า ครั้งจ่ายบอลสำเร็จทั้งหมด สิบสี่ จาก สิบเจ็ด ครั้งและได้คะแนนไป หกจุดห้า คะแนนหลังจากจบเกมนัดนี้นั้นอุระวะเก็บคะแนนเพิ่มได้ หนึ่ง คะแนน ขยับเพิ่มมาเป็น ยี่สิบสี่ คะแนน ลงลงไปรั้งอันดับที่ หก ของตารางคะแนน จากนั้นมาต่อกันที่เกมกลางสัปดาห์ในเกมลีกคัพของญี่ปุ่นหรือ เจ ลีก วาย บี ซี ลูแวงคัพ โดยจะเป็นเกมที่อุระวะเรดไดมอนด์นั้นจะต้องบุกไปเยือนวีวีวาเรนางาซากิทีมจาก เจ ลีก ทู ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยในเกมนี้นะเจ้าบุ๊คเอกฤทธิ์ปัญญาได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นเซตผู้เล่นตัวจริงอีกครั้ง และได้ลงเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาทีเต็มอีกด้วย ในเกมนี้นะทั้งสองฝ่ายไม่สามารถทำอะไรกันได้ ในครึ่งแรกทำให้จบไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โดยกลับมาเล่นครึ่งเวลาหลังนั้นเจ้าบุ๊คได้ขยับมาเล่นตรงกลางมากขึ้นทำให้เริ่มเล่นได้ดีมากขึ้นและมีโอกาสได้ยิงฟรีคิกจากจังหวะที่ทีมตัดบอลในกลางสนามก่อนบอลมาเข้าทางเจ้าบุ๊กบางบอลไปข้างหน้าก่อนเลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษแต่โดนเกมรักของวีวาเล่นนั้นวิ่งมาเกี่ยวจากด้านหลังฟาวหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่จะเป็นเจ้าบุ๊กนั้นที่ลุกขึ้นมารับหน้าที่สังหารยิงไปชนกำแพงออกหลังไปในทีที่ สี่สิบเเก้า ก่อนจะมาได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะยกบอลข้ามหัวแนวรับให้เจ้าบุ๊กวิ่งเบียดแนวรับก่อนวิ่งฉีกหนีแล้วไปยิงโล่งๆแต่จังหวะวางเท้าไม่ดีบอลแป๊กหลุดออกกรอบไปในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ก่อนที่ในนาทีที่ เจ็ดสิบ ทางด้านของวีวาเล่นนางาซากินั้นเหลือตัวผู้เล่น สิบ คนจากจังหวะที่ทางด้านของมาลคอมโมยะนั้นไปโขกใส่ทางด้านของโอลาโซบาเคนผู้ตัดสินแจกใบแดงให้กับมาลคอมโมยะออกจากสนามไปแต่ทางด้านของวีวาเล่นนางาซากินั้นแม้จะเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่พวกเขานั้นก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆมาได้ประตูออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของควรมาในที่ที่ เจ็ดสิบแปด ก่อนสุดท้ายไม่สามารถทำอะไรเพิ่มกันได้จบเกมเป็นวีวาเล่นนางาซากิเปิดบ้านเอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้รองแชมป์เก่ารายการนี้อย่างอุระวะเรดไดมอนด์ต้องอกหักจอดป้ายถ้วยนี้เพียงแค่รอบที่สามเท่านั้นโดยหลังจากนัดนี้นั้นสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นั้นจะมีโปรแกรมลงแข่งขันในศึกเจลีกในนัดถัดไปในเกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาชิดะเซเวียทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนในศึกเจลีกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาต่อกันที่นักเตะไทยในศึกเจลีกสามฤดูกาลนี้กันบ้างกับสองแข้งดาวรุ่งของทีมนาราคับอย่างกิติพงษ์อุดมและปฏิกุสซับซันโดยที่นาราคับนั้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเกมในศึกเจลีกสามเกมที่นาราคับนั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี คิฟุซึ่งเกมนี้นั้นทางปฏิกุสซับซันมีชื่อออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองของทีมส่วนกิติพงษ์อุดมนั้นไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองในเกมนี้และยังคงต้องรอคอยโอกาสของตัวเองต่อไปโดยเกมนี้นั้นเป็นทางด้านของทีมเยือนกิฟุที่ออกนำไปก่อนจากประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกของยูยะทากุจิในนาทีที่ สี่สิบห้า ก็จะจบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังเป็นทางด้านของนาราคับนั้นที่ใจเปลี่ยนตัวในช่วงต้นครึ่งหลังโดยส่งแพทริกกุสซับซันและเรียวสุเกะทามุระลงมาซึ่งในนาทีที่ หกสิบสอง นั้นหลังจากที่ส่งลงมาได้เพียงแค่ สอง นาทีเรียวสุเกะทามุระตัวสำรองที่ส่งลงมาก็สามารถทำประตูเสมอให้กับทีมได้ทันทีในนาทีที่ หกสิบสี่ ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมอีกหนึ่งตัวสำรองที่ส่งลงมาอย่างแพทริกกุสซับซันจะมาโขกบอลที่เปิดจากแนวรับเช็ดขึ้นหน้าให้กับยูกิโอกาดะตามมาเก็บบอลก่อนเลี้ยงจี้ใส่แนวรับแล้วตัดสินใจปั่นจากหน้ากรอบเขตโทษให้ทีมขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่งในที่ เจ็ดสิบเก้า ก่อนจะทำอะไรเพิ่มกันไม่ได้และจบเกมไปที่สกอร์นี้เป็นนาราคับเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี กิฟุไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งซึ่งทางด้านของแพทริกกุสซับซันนั้นถือว่าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆโดยทำไปหนึ่งแอสซิสต์ในเกมนี้ ทำให้ทางด้านของนาราคับนั้นหลังจากจบเกมนี้นั้นเก็บเพิ่มไปอีกสามคะแนนขยับเพิ่มมาเป็นสิบห้าคะแนนรั้งอันดับที่สิบเจ็ดของตารางส่วนเกมนัดถัดไปของนาราคับนั้นจะเป็นเกมในศึก Emperor's Cup ในเกมที่นาราคับนั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมหาวิทยาลัยเกียวโตซังโยที่ระดับนอกลีกหรือดิวิชั่นห้าในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาที่ทางฝั่งของอาเซียนกันบ้างสโมสรบาหลียูไนเต็ดตัวสังกัดของเอเลียสดาเลาะเป็นเกมในรอบเพย์ออฟในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกสองนัดที่สองที่บาหลียูไนเต็ดนั้นทีมอันดับที่สามของตารางคะแนนต้องบุกไปเยือนเพอร์ซิบบานดุงทีมอันดับที่สองของตารางเมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาในเกมนัดนี้นั้นเอเลียสดอเลาะได้ออกสตาร์ทเป็นเสร็จผู้เล่นตัวจริงของทีมและลงเล่นเต็มเกมครบเก้าสิบนาทีเต็มในเกมนี้นั้นเป็นทางด้านของเจ้าบ้านบานดุงนั้นที่ออกนำไปก่อนจากซิลูอัลวิสในที่ที่สามสิบเอ็ดก็จะหนีเพิ่มเป็น สองศูนย์ จากเฟบรีฮาริยาดีในที่ที่สามสิบเก้าก็จบครึ่งแรกที่สกอร์ สองศูนย์ แต่ทางด้านของครึ่งหลังนั้นก็ยังเป็นเจ้าบ้านที่มาหนีเพิ่มเป็น สามศูนย์ จากประตูของเอโดเฟบียันชาในที่เจ็ดสิบก่อนสุดท้ายจบเกมที่สกอร์นี้เป็นเปอร์ซิบบานดุงเปิดบ้านเอาชนะบาหลียูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ทำให้รวมผลสองนัดนั้นเป็นทางด้านของเปอร์ซิบบานดุงเอาชนะบาหลียูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งโดยในนัดถัดไปของบาหลียูไนเต็ดนั้นจะต้องเล่นเกมในแมตช์ชิงที่สามของศึกเพย์ออฟอินโดนีเซียซูเปอร์ลีกาเลกแรกโดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์เนียว เอฟ ซี ที่เป็นอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนในฤดูกาลปกติในวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ข้ามทวีปมาที่ฝั่งยุโรปกันบ้างเริ่มจากในศึกจูบิแลโปลีของเบลเยียมโดยจะแบงค์สุนัขเหมือนตาตัวรุกจากสโมสร โอ เอช ลูเวนลงเล่นในเกมนัดที่เก้าของโปรแกรมยูโรเปียนเพย์ออฟเพื่อหาทีมที่ได้ไปเล่นในบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเป็นเกมที่ โอ เอช ลูเวนนั้นต้องออกไปเยือนแซงทวิสดองเมื่อคืนวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยในเกมนัดนี้นั้นเจ้าแบงค์สุนัขเหมือนตาได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นเสร็จผู้จริงอีกครั้งหนึ่งโดยเกมนี้นั้นเป็นรุ่นที่ออกสตาร์ทที่ดีกว่าและเกือบขึ้นนำก่อนจังหวะที่ทางด้านของซีเบ้ชไรเวอร์แทงบอลทะลุช่องให้กับเจ้าแบงค์หลุดเดี่ยวเข้าไปยกบอลข้ามตัวซิออนซูซูกิเข้าประตูไปแต่น่าเสียดายที่ผู้ตัดสินนั้นเป่าไปจังหวะล้ำหน้าไปก่อนในทีที่สิบสามและจากนั้นก็ทำอะไรเพิ่มกันไม่ได้จบเกมในครึ่งเวลาแรกเสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังไปรู้วันที่เริ่มเกมมาและทำได้ดีกว่าและมามีโอกาสลุ้นจังหวะที่ทางด้านของยูเซฟมาซีดขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายก่อนจ่ายบอลไซก้อยขึ้นหน้าให้กับเจ้าแบงค์เติมขึ้นไปรับบอลในที่พื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษก่อนเจ้าแบงค์จะเลี้ยงจี้เข้าเสาแรกแล้วตัดสินใจยิงยัดมุมแคบแต่เป็นทางด้านของซิออนซูซูกินั้นเซฟเอาไว้ได้ในทีที่หกสิบสี่ก่อนที่นาทีถัดมานั้นเป็นเจ้าบ้านที่มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จังหวะที่มาเทียสเดลอนิเปอร์จ่ายบอลให้กับทางด้านของฟาติคายาบางบอลก่อนพลิกหนีทางด้านของเจลชิงเทียนยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งเสียบตะข่ายอย่างสุดสวยทำให้แซงทวิสดองนั้นขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในทีที่หกสิบห้าก่อนที่ลูเวนนั้นจะเปลี่ยนตัวเอาเจ้าแบงค์ออกในนาทีต่อมาก่อนที่ทีจะมาได้ประตูเสมอ จากจังหวะที่ยูเซฟมาซีดเบิร์นบอลจังหวะเดียวให้กับยอนากูทอยไซเซนตัวสำรองที่เพิ่งลงมาหลุดเดี่ยวเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนล็อกบอลหลบทางด้านของแมสเมธสองจังหวะแล้วยิงด้วยขวาเข้าไปเสียบเสาไกลไปแบบสวยงามในที่ เจ็ดสิบสี่ หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายนั้นไม่สามารถทำประตูเพิ่มกันได้จบเกมเอชลูเวนนั้นบุกไปเสมอกับแซงทวิสดอมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ลูเวนมีเพิ่มเป็นสามสิบคะแนนรั้งอันดับที่สี่ของตารางเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งนัดตามหลังจ่าฝูงอย่างเกนสิบหกคะแนนหมดสิทธิ์ไปเล่นทั่วยุโรปในฤดูกาลหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วส่วนทางด้านของเจ้าแบงค์สุนัขเหมือนตาในเกมนี้นั้นเจ้าตัวได้ลงเล่นไปทั้งหมดหกสิบเจ็ดนาทีได้โอกาสยิงตรงกรอบหนึ่งครั้งจ่ายบอลสำเร็จทั้งหมดเก้าจากสิบสองครั้งและเป็นคีย์พาสหนึ่งครั้งแต่ก็พลาดโอกาสทองไปหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันทำให้ในเกมนี้นั้นได้คะแนนไปเพียง หกจุดห้า คะแนนซึ่งโปรแกรมนัดถัดไปนั้นจะไปเกมในรอบเพลย์ออฟนัดสุดท้ายที่ลูเวนนั้นจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เค วี ซี เวสเตอร์โลทีมอันดับที่หกของตารางคะแนนในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ส่วนทางฝั่งของประเทศเดนมาร์กสโมสรโอบีโอเดนเซ่ต้นสังกัดของลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันมีโปรแกรมลงเล่นในเกมเดนิสซูเปอร์ลีการอบเพย์ออฟหนีตกชั้นที่โอเดนเซ่นั้นบุกไปเยือนฮาวิดอฟ ไอ เอฟ ที่อันดับที่หกของตารางคะแนนเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยลูกโซ่นั้นหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมที่เหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเจ้าตัวนั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกขาดต้องพักเป็นเวลาสองเดือนเป็นอย่างน้อยแต่ในเกมนัดนี้นั้นเป็นทางฝั่งของทีมเยือนโอเดนเซ่ที่ขึ้นนำก่อนจากทอมทรีบูในที่ที่สิบเอ็ดก่อนสุดท้ายจะจบครึ่งแรกไปที่สกอร์ศูนย์ประตูหนึ่งกลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังอย่างคงเป็นทีมเยือนโอเดนเซ่ที่มาได้ประตูหนีเพิ่มเป็นศูนย์ประตูสองจากลูก้าเคยูลุมกาดในที่ สี่สิบแปด ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมนั้นเจ้าบ้านฮาวิดอฟ ไอ เอฟ จะมาไล่คืนเป็นหนึ่งประตูสองจากจุดโทษของลิลิมคามิลีในที่ที่ แปดสิบเอ็ด ก็จะจบเกมที่สกอร์นี้เป็นโอเดนเซ่นั้นบุกมาเอาชนะฮาวิดอฟ ไอ เอฟ ไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งมาต่อกันที่เกมนัดรองสุดท้ายของเดนิสซูเปอร์ลีการอบเพย์ออฟหนีตกชั้นโอบีโอเดนเซ่นั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแลนเดอร์ทีมอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนเพย์ออฟหนีตกชั้นเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยลูกโซ่นั้นหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เจอการบาดเจ็บส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านนั้นในเกมนี้นั้นโอเดนเซ่นั้นออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากจังหวะของทางด้านของอาราซาน่ามาเน่ยิงประตูขึ้นนำให้แก่ทีมในที่ที่ ยี่สิบเก้าก่อนสุดท้ายจะจบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้กลับมาเล่นก่อนในช่วงครึ่งเวลาหลังยังคงเป็นเจ้าบ้านโอเดนเซ่ที่มาได้ประตูหนีเพิ่มไปเป็นสองประตูศูนย์จากลูก้าเคยูลุมกาดในที่ที่ หกสิบสามก่อนที่สองสองฝ่ายนั้นในเวลาที่เหลือจะไม่สามารถทำอะไรเพิ่มกันได้จบเกมไปที่สกอร์นี้เป็นโอบีโอเดนเซ่นั้นเปิดบ้านเอาชนะแรนเดอร์ไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ โดยโอบีโอเดนเซ่นั้นเก็บเพิ่มเป็น สามสิบสอง คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนเพย์ออฟหนีตกชั้นตามโซนปลอดภัยอย่างลิงส์บี้อยู่ สาม คะแนน โดยหลังจากนัดนี้นั้นโอบิโอเดนเซ่จะต้องบุกไปเยือนวีบอกที่อันดับที่สองของตารางคะแนนในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาต่อกันที่คนสุดท้ายกับนักเตะลูกครึ่งป้ายแดงของทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม กับนักเตะจากแดนน้ำหอมอย่างเอราวันกานิเย่ปีกตัวจี๊ดจากโอลิมปิกลียงชุด ยู สิบเก้า ปี ที่เพิ่งลงแข่งขันในรายการ National ยู สิบเก้า Tour Final นัดแรกของรายการเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยลียง ยู สิบเก้า นั้นบุกไปแพ้เปเชีย ยู สิบเก้า ไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อศูนย์ ในเกมนัดนี้นั้นเอราวันกานิเย่นั้นได้ออกสตาร์ทเป็นเสผู้เล่นตัวจริงของทีม ก็จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ของเกม และไม่สามารถช่วยทีมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้ พร้อมกับตกรอบรายการนี้จอดป้ายเพียงแค่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเท่านั้น และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของนักเตะสายเลือดไทยที่ไปค้าแข้งยังต่างแดน ประจำนัดสุดสัปดาห์รวมถึงนัดกลางสัปดาห์นี้นะครับผม ในสัปดาห์หน้านั้นพวกเขาเหล่านี้จะทำผลงานเป็นอย่างไร สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆความเห็นอย่างไร ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ